สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาชวนทุกคนทำธุรกิจ Print on Demand Drop Shipping นะครับ หรือว่าจะเรียกสั้นๆนะครับว่า POD Drop Shipping ก็ได้นะครับ ซึ่งเว็บไซต์ที่ผมจะชวนทุกคนมาทำธุรกิจ POD Drop Shipping นี้นะครับ ก็คือเว็บไซต์ redbubble นะครับ จริงๆผมทำธุรกิจ POD Drop Shipping อยู่กับหลายเว็บไซต์นะครับ แต่อยากจะมาแนะนำเว็บไซต์ redbubble นะครับสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ POD Drop Shipping นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ให้เราทำธุรกิจ POD ที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ และผู้ที่ต้องการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจ POD นะครับ ยังใช้เงินลงทุนน้อยมากๆนะครับ เพราะเราไม่ต้องทำการผลิตสินค้าเองนะครับ เราไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับ แล้วก็เราไม่ต้องส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับ เรามีหน้าที่แค่ออกแบบรายการสินค้าเท่านั้นเองนะครับ โดยเว็บไซต์ redbubble นะครับ จะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เราทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือนนะครับ โดยค่าคอมมิชชั่นที่ redbubble จะจ่ายให้เรานะครับ ก็คือค่าคอมมิชชั่นที่มียอดเกิน ยี่สิบ เหรียญขึ้นไปนะครับ เรามาดูเงินลงทุนสำหรับการดำเนินธุรกิจ POD Dropshipping นะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมลงทุนกับเครื่องมือดังต่อไปนี้นะครับ ผมซื้อฟอนต์กับเว็บไซต์ Creativefabrica นะครับ ในราคาเพียง หนึ่ง เหรียญเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนสมาชิกแบบโปรกับเว็บไซต์ Canva นะครับ โดยจะมีรายจ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทต่อปีนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ POD Dropshipping นะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนไปทำการซื้อฟอนต์กับเว็บไซต์ Creativefabrica ก่อนนะครับ เว็บไซต์ Creativefabrica นี้นะครับ เราสามารถที่จะทำการซื้อฟอนต์แล้วก็เครื่องมือต่างๆนะครับ ในราคาเพียง หนึ่ง เหรียญเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นราคาสำหรับสมาชิกสมัครใหม่นะครับ โดยเราสามารถที่จะทำการดาวน์โหลดอะไรก็ได้นะครับ แบบไม่จำกัดจำนวนเลยนะครับ ในราคาเพียง หนึ่ง เหรียญเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเดือนต่อไปนะครับ ราคาอาจจะถูกปรับขึ้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บไซต์ Creativefabrica แล้วนะครับ ให้เราทำการสมัครสมาชิกนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ฟอนต์นะครับ ลองคลิกที่ Browse All นะครับ เราก็จะเจอรูปแบบฟอนต์ต่างๆ มากมายเลยนะครับ ให้เราทำการเลือกฟอนต์ที่เราชอบนะครับ ยกตัวอย่างรูปแบบฟอนต์นี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเหมาะที่จะนำมาใช้ในการออกแบบเสื้อผ้าเด็กนะครับ โอเค ให้เราทำการดาวน์โหลดรูปแบบของฟอนต์นะครับ มาเก็บไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ เว็บไซต์ต่อมานะครับ ให้เราไปทำการสมัครสมาชิกกับเว็บไซต์ canva dot com นะครับ เดี๋ยวลิงก์ของทั้งสองเว็บไซต์นี้นะครับ ผมจะแนบไว้พร้อมกับวิดีโอนี้นะครับ เมื่อเราเปิดเว็บไซต์ Canva ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ปุ่ม Sign up ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Continue with บัญชี Google นะครับ เว็บไซต์ Canva จะให้เราใช้บัญชีโปร สามสิบ วันนะครับ ถ้าเราใช้ครบ สามสิบ วันแล้วนะครับ บัญชีโปรของเรานะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นบัญชีฟรีนะครับ ซึ่งบัญชีแบบฟรีนะครับ จะใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของบัญชีฟรีนะครับ เราไม่สามารถดาวน์โหลดงานของเราแบบ background โปร่งใสได้นะครับ เพราะว่าการดาวน์โหลดแบบฟรีนะครับ มันจะมีสีของ background ติดมาด้วยนะครับ ซึ่งงานที่เราดาวน์โหลดมามีสีของ background ติดมาด้วยนะครับ เราจะไม่สามารถนำงานนั้นนะครับ ไปใช้ในการออกแบบสินค้าของเราได้นะครับ โอเค ถ้าเราใช้งานครบ สามสิบ วันนะครับ ผมก็แนะนำให้เราทำการสมัครสมาชิกแบบโปรนะครับ โดยเราสามารถที่จะเลือกชำระแบบรายเดือนก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยราคารายเดือนนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งบัญชีโปรนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานร่วมกับคนอื่นได้ถึง ห้า คนนะครับ ถ้าช่วยกันจ่ายนะครับ ก็จะตกอยู่ที่คนละประมาณ สี่สิบหก บาทนะครับ ซึ่งถูกมากๆนะครับ ก่อนที่จะไปทำการออกแบบงานของเรานะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนดูร้านค้าที่ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งผมได้ทำการยกตัวอย่างมาให้ดู สอง ร้านค้านะครับ ไปดูร้านค้าแรกกันนะครับ นี่คือร้านค้าแรกนะครับ ร้านค้านี้เขามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยนะครับ โดยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ เขาได้มาแชร์ในส่วนของรายได้ให้ดูนะครับ โดยร้านค้านี้นะครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับเขาเกือบ ห้าพัน เหรียญนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ตกเดือนละประมาณหมื่นกว่าบาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งรายการสินค้าของเขาในร้านค้านะครับ มีเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดีไซน์เท่านั้นนะครับ แล้วก็เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรูปถ่ายจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปดูรายการสินค้าของร้านค้าของเขากันนะครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นรูปถ่ายเท่านั้นนะครับ โดยรูปถ่ายเหล่านี้นะครับ ก็เป็นรูปถ่ายจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ่ายเสร็จแล้วก็เอามาปรับแสงในโปรแกรม Lightroom นะครับ จะเห็นว่ามีคนกดติดตามร้านค้าของเขา หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนแล้วนะครับ มีคนกดถูกใจงานของเขานะครับ มากกว่า หนึ่งแสน ครั้งแล้วนะครับ แล้วร้านของเขานะครับ ได้แบต Featured Artist ด้วยนะครับ ไปดูร้านค้าที่สองที่ประสบความสำเร็จกันนะครับ แล้วก็ร้านนี้นะครับ มีแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ดีไซน์เท่านั้นนะครับ ไปดูรูปแบบของรายการสินค้าที่เขาขายกันนะครับ จะเห็นว่าเป็นรูปแบบของ text design สีขาว แล้วก็อยู่บน background สีดำนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับ มีคนกดติดตาม หกพัน กว่าคนนะครับ แล้วก็มีคนกดถูกใจดีไซน์ สามแสน กว่าครั้งนะครับ โอเค ได้แบต Featured Artist ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค ผมจะให้ดูอีกร้านค้าร้านค้าหนึ่งนะครับ ก็คือร้านค้าของผมเองนะครับ อันนี้คือร้านค้าของผมเองนะครับ นี่เป็นร้านค้าที่สองแล้วนะครับ โดยร้านค้านี้นะครับ ผมเปิดเมื่อประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้เองนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ มี สองร้อยยี่สิบห้า ดีไซน์แล้วนะครับ ซึ่งดีไซน์ส่วนใหญ่นี่จะเป็น Seamless Pattern นะครับ ไปดูรูปแบบของดีไซน์ร้านค้าของผมกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Seamless Pattern นะครับ ไปดูรูปแบบที่ผมขายได้นะครับ เป็นผ้านวมลายพรางนะครับ โอเคนี้ก็คือรูปแบบของรายการสินค้าที่ผมขายได้นะครับ โดยการขายสินค้ารายการนี้นะครับ ผมได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เหรียญนะครับ โอเค หลังจากที่ให้ทุกคนดูร้านค้าที่ประสบความสำเร็จ สอง ร้านค้านะครับ เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้มีดีไซน์เยอะเลยนะครับ ส่วนรูปแบบของดีไซน์นะครับ ผมก็คิดว่าทุกคนสามารถที่จะทำตามได้นะครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนลองตั้งเป้าหมายดูนะครับว่า เราสามารถที่จะมีร้านค้า POD Dropshipping ของเรานะครับ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราอย่างน้อยนะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ โอเค วิดีโอนี้ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วิดีโอต่อไปผมจะมาแสดงวิธีการออกแบบรายการสินค้า แล้วก็วิธีการสมัครสมาชิกกับเว็บไซต์ redbubble นะครับ